ระทึกรัสเซียถล่มหนักไฟไหม้โรงไฟฟ้ายูเครนหากบึ้มแรงกว่าเชอร์โนบิลสิบเท่า สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่เมื่อพบว่ารัสเซียถล่มโรงไฟฟ้าในยูเครนจนเกิดไฟไหม้จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ระทึกไฟไหม้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยูเครนถ้าระเบิดจะแรงกว่าเหตุเชอร์โนบิลสิบเท่าตลาดหุ้นทั่วโลกถูกเทขายอย่างหนักขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังไม่สามารถเข้าไปได้โรงไฟฟ้าดังกล่าวชื่อว่าสปอริเซียเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าหลักราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าทั้งหมดที่มีใช้ในยูเครนทั้งนี้รัฐมนตรีได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าหากเกิดการระเบิดขึ้นผลกระทบที่เกิดและมูลค่าความเสียหายจะรุนแรงกว่าภัยพิบัติเชอร์โนบิลเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วถึง สิบ เท่าและรัสเซียต้องหยุดโจมตีเพื่อให้นักดับเพลิงรีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตลาดหุ้นและตลาดล่วงหน้าร่วงลงอย่างหนักทันที ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญวอนเร่งดับไฟหากระเบิดจะร้ายแรงกว่าเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เชอร์โนบิลถึง สิบ เท่านายมิโทรออลอฟนายกเทศมนตรีเมืองเอเนโกดาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าภัยคุกคามต่อความมั่นคงของโลกเป็นผลจากการยิงอย่างไม่หยุดยั้งโดยศัตรูอาคารและพื้นที่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปถูกไฟไหม้ นายออลอฟระบุในวิดีโอที่โพสต์เรียกร้องให้มีการยุติการยิงใส่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สปอริเซียทันทีทั้งนี้มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ระดมยิงเข้าใส่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกระทั่งเกิดเหตุไฟไหม้ตามมาในที่สุด พร้อมกันนี้ยังได้มีการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ยูเครนว่าการยิงของรัสเซียพุ่งเป้าตรงมาที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สปอริเซียและเป็นเหตุให้เกิดไฟไหม้ขึ้นในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หนึ่งในหกตัวของโรงงานอย่างไรก็ดีเตาปฏิกรณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงและไม่ได้มีการปฏิบัติงานในขณะนี้แต่ยังคงมีเชื้อเพลิงนิวเคลียร์อยู่ภายในขณะที่พนักงานดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปดับไฟได้เพราะถูกยิง ล่าสุดทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ได้เร่งติดต่อพูดคุยกับหน่วยงานกำกับดูแลด้านนิวเคลียร์ของยูเครนและผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับสถานการณ์ร้ายแรงที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สปอริเซียเรียกร้องให้ยุติการใช้กำลังและเตือนถึงอันตรายร้ายแรงหากเครื่องปฏิกรณ์ถูกกระทบ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก The Nation Online และ Room สี่สิบสี่ นะครับและนั่นก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นล่าสุดในยูเครนเมื่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถูกไฟไหม้เนื่องจากการระดมยิงใส่ของรัสเซียก็ขอเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านพ้นด้วยดีอย่าได้เกิดเรื่องร้ายแรงกว่านี้เกิดขึ้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป สำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ